สวัสดีจ้า ฟังเสียงเบิ่งจ้ามื้อนี้พามาหยัง อู้พี่ตุ้มลุยแล้วจ้า ลุยแล้วลุยแล้ว โอ้โอ้
มันนี่มันหกลงไปเลยนะพี่แต่ทั้งสิ้น
ฮะ
แต่ทั้งที่ปีนี้ลงไม่ได้
ลุยจ้าลุย อึ้งหล่า อยู่หมองนี่จะออกหล่าหมู่ อยู่หลังบ้าน พี่อามเนาะจ้า หลังบ้านหน้าพี่ตุ้ม
ทั้งอย่างทั้งพ่อละ
โอ้ยมันตื่นห้องเบิดแล้วบัด
ผมเห็นเดี๋ยวก็ขึ้นมันบ่มีฝน
โอ้
ถ้ามันมีฝนบ่เตือนเนี่ย
เงียบแล้วจ้า ตื่นเสียงคน
แต่ว่า แต่ว่าแล้วประมาณสิบกว่าตัว เอาแนวตักมาอย่างดีบ่ได้ตักหรอกครับจับเอารถ
อู้เงียบคัก
ทีทีเด้อ
อู้
ยิงแดงยิงแดงยิงเอาเลยยิงแดง
อึ้งหยังเขาก็เอา
ยิงแต่ไทยเฮาล่ะครับ
มีแต่ไทยเฮา
โอ้
<laughs>
ดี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 
ลุยเอาเลยจ้า
เอาเพิ่นนี่คือบ่ใส่บูทเนี่ย
บ่ใส่หยังเลยกู
นี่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 
ระวังเด้อพี่อาม
นี่นะ อย่าหาใส่บูทอย่าหาใส่บูท
เห็นบ่
ที่บ่เห็นหรอกบาดนี่
เงียบเขาตื่นเฮา
เห็นดิ
อืม
ไปเลยครับ
อึ่งเผาจ้า
อึ้งหมองนี่อึ้งอึ้งหลาอึ้งน้ำแกง
เอออึ่งหลามู
อึ้งหลาหมู
เขามาเอาทุกปี
มีหลายนี่
อุ้ยมาพี่มาพี่
ทั้งขี้เกียจทั้งหยังไปหาเอาใส่บุตร
บ่มีดอก
ขี้เกียจตัวนี้นี่ก็ธรรมดาที่ในป่า บ่ทันได้ใครเดี๋ยวก็เอาตัวเถือก ไอ้ตัวเถือกมันเอิ้นหมูมากกว่า
อุ้ยเสียงเงียบคักเนาะ
เนี่ยเขาลงมา
<laughs> เขาตื่นเฮา
นี่แม่กับปีนปีนลังกาลงมาผู้ตายอยู่ตัวนี้
มันออกแต่เมื่อคืนนี่แล้วสูห้องจนว่า
มันหลบมันหลบ
เฮ้ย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  มันห่วงเอิ้นตัวตัวแม่ลงมานะมีแต่ตัวเถิกห่วง
อืม
แม่น
เฮ้ย
ตัวผู้เฮ็ดเป็นตาตาบ่อยู่
เอามือขึ้นเขาเจ้ามาเอาไป
มีคนมาเอาแล้ว
ที่ไหนวะ
เห็นปลาหยามันอันนั้นอยู่
หมกอ่องบอกว่า อันนี้นอนของมึงซื่อนะ
เออ
<laughs>
กูว่าไม่ใช่เหรอ
ไปใส่เบิดเจาะเบิ่งเจาะเบิ่งนี่นี่พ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 ี่นี่นี่นี่
แม่นแม่นแม่นอุ้งเข้าอุ้งเข้าไปแล้ว
นี่นี่นี่
ปีนลงมาปีน
อู้แพ่บอกว่าเอาแนวตักมาตักเอาเขา
ปีนปีนลงมา
บ่
ตื่น
จากว่านี่ดอกมันบ่มีฝน
เอามันไปใช้เดี๋ยวเราอึ้งเขาอ่ะ
หมุด
หมดแล้ว
มาจับพวกกันจับไปยังไงวะ
อุ้ยตัวบักใหญ่เสียดาย
ห้องเนี่ย
เดี๋ยว อืม
ไปได้ปะ
ได้แล้ว
นี่
อ่ะ
แน่นอนแน่นอน
อืม โอ้
นั่นนึง
อึ่งเผาจ้า
ให้เขาห้องเอิ้นหมู่มากัน
อึ่งแดงหน่อยจ้า อืมอุ้ยบ่อยู่จ้อย จับยากนะจักหน่อยจ้า พี่ พี่นี่ตัวนึงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อึ่งเผาอึ่งเผา
เออโทรหัวมาแล้ว
แถวจับยากอืม
ดีน้อยเดียวเท่านั้น
อู้ยงามจ้ะ
ดีเนียนเลย แต่ดีแล้ววะ
เขาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
อุ้ย
ตัวนึงลงไปแล้ว
ง่ายปะ
ตัวตัวเทกันละ เฮ้ยนั่นตัวนึงตัวนึง
ตักเอาตักเอาตักเอา
นั่นนั่น
เขาบ่ต้องย่างดูเขายืนเขายืนเบิ่งอ้อมข้างอ้อมแอวเขา เออ
เอ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เขาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม อึ้งหลาอึ้งหลา อึ้งออกหลามู สาหน่วยนี่เขามาเอาคุปีเนาะครับ เพราะว่าอยู่หลังบ้านหน้า
แมน
ที่ได้ใช้เจ้าของมาเอา
ทุก ทุกปีนี่น้ำหลายเนาะปีนี้บ่ค่อยมีน้ำ
ช่วงปกติเขาจะเอาอยู่นี่ช่วงน้ำแกงพุ่นละ
แมน
ยังยัง
ได้บ่อืม พี่ตุ่มได้เรื่อยๆจ้า
นี่อยู่ในหญ้าไหม
ฮะ
นี่อยู่ในหญ้าค่อยป้อนหัวออกมา เฮ้ยดิ
เออ
ตัวไหนเลย ขึ้นมาเรื่อยๆ ดีเขาอยู่ในหญ้าไหม นี่ นั่น
ข้างหลังข้างหลัง มาเอิ้นกันเอิ้นกันเอิ้นกันออกมา
ห้องเอิ้นหมู่เนี่ย
อ่า
แต่มันมีตัวใดห้องแล้วบ่มีมาเติมนี่นี่
เขาอยู่กันเป็นคู่ อุ้ย ไปไปไป ทางไปทางมันเด้อ ปลาเล็ดมีไก่ ปลาเล็ดมีไก่
มีอึ่งอยู่บ่
ปลาเล็ดมีไก่ ไปแล้ว
เฮ้ยอึ่ง
ไปแล้ว
โอ้โหกันเลย
อ้วน อ้วนตัวใหญ่เลย
จับเลยจับเลย
จับบ่ได้ มือบ่ว่าง อือนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
ออกไปแล้วบ่
เห็นบ่
เออ
เออ เออ ได้แต่ลุ้น จับบ่ได้ ได้แต่เบิ่ง นี่
เร็ว
อือ
เออ
นี
กล้าบ่ได้ที่ห้องกล้าบ่ได้กินแน่นอน
่
ตอนเจ้าหัวออกมาหายใจ
<laughs> อือ ฮ้อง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 เอิ้นกัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ได้
ได้บ่
เอาเลย แต้มแต้ม
มาแล้ว มาแล้ว บรรเลงมาแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วจ้า เริ่มแล้ว เงียบไปตั้งโดน เขามุดน้ำจ้า เราค่อยย่อง คันเราไปแรงนี่ หายเบิดเลย
ตาบ่มีดามไว้ล่ะ
จับอยู่นี่สะดุ้งเบิด สะดุ้งเบิดแล้ว
นี่เฮ็ดไว้ถ้าตักเองโดยเฉพาะเลย
ง่ายครับ นี่เดี๋ยวโอ้ยบ่เข้า
มันของยากอยู่ตัวอันนี้มันอย่างไร
อืม ฮ้องฮ้องฮ้อง เอิ้นกันลงมา ได้บ่
มันก็
บ่ได้ <laughs> หญ้าหลายโพด
มันยาหลายพวก ตามบ่เข้าเลย
เขาหม่นหญ้า มีบ่
ผมเฮามันลงไปเนี่ย มันยังหลายอยู่บ่
ยังหลายอยู่แต่ว่าเขามุดน้ำ เขาตื่น เขาตกใจ เวลาเราย่างน้ำเฟียด อืม พี่ตุ่มได้เรื่อยๆจ้า
ก่อนแต่หัวออกมา
เออ ป้อนแต่หัวออกมา ป้อนอยู่ใกล้ๆหญ้าพร้อมบัดนี้
แต่เก่าอึ่งออกนี่อันที่เห็นบ่พลาดได้อยู่นี่
ที่รถไฟทั้งมือทั้งเสียงอยู่ด้วย ผมตาได้ยิน
เอาได้บ่น้อ
แล้วก็มา
เอาได้บ่น้อ
มีปลา
หืม
ปลาเห็ดก่อน เออมันมุดลงอยู่แล้วก็อยู่นี่เด้ ภาษานี่ไม่คืออย่างเลย โอ้โหมันนั่งอยู่ดูขึ้นเขาเยอะแต่ผมแบบโอ้ยแต่ช้าดี
อื ม ได้เรียบร้อยจ้า ทางนั้นได้จากโต ทางนั้น
เออสองตัว
อืม ได้มาเติมกันเรื่อยๆจ้า หม้องละโตสองโต แพรวก็จับซอยไปนำ ผลงานเราจ้า
พอได้ต้มครับ
พอได้ต้มได้แกง
แม่นพูดถึงเป็นโลพุ่นนี่นี่น้องแพรว
แม่น
รวมกับเขียดแดงพร้อมกับเขียดแดงกับเอิงส่วนมากจะเป็นตัวเถิกทั้งนั้นเลยเพราะว่า เขาน่าจะไข่ตั้งแต่มือว่านเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
เขาก็บ่ได้มาเอาครับบ่เป็นหยังเอาซ้ำนี่แหละ
ได้ไปอยู่ไปกิน
อืมให้เขาไข่ออกไปแล้ว
ส่วนมากจะเป็นอึ่งเผา อึ่งแดงนี่น้อยๆจ้า
แม่นอืมเขานั่นเนาะได้ต้มอยู่นะครับ
อืม โอ้
ได้ผลไม้นำ
มัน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 ได้อยู่ได้กิน
ไป เมียบ้านครับ เฮ็ดเมนูกินแซ่บๆ
<laughs> สดน้ำมันร้อนนะ
แม่นไป ว่าไปสิมาฝนจะสิมาอีกแล้ว
กลับบ้านก่อนจ้า ฟ้าฝนจะมาแล้ว
ขัวก่อนนะครับ ออมครับมื้อนี้ออมกินแซ่บๆ ขัวให้มันหอมๆ คนดูๆครับ เดี๋ยวมันจะติดกระทะ อึ่งมันมันครับ มันจากอึ่งแตกออก ปรุงรสก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผงนัว น้ำปลา ปลาร้า ส่ำนั้นล่ะครับ อ่อม ลูกโดด เปื่อยแล้วครับ รสชาติก็โอเคแล้ว สุดท้ายครับ หอมลงไป เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีก มื้อนี้แม่บ้านตำแตงครับ ตำแตง กับอ่อมอึ่ง เข้ากันปานหยัง อ่อมอึ่ง ตำบักแตง ง่ายๆครับมื้อนี้กินข้าวเช้าใส่ข้าวเที่ยงนำกันครับ
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
เมนูอ่อมอึ่งนี่ ผู้ใดบ่เคยกิน ไปเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่อมคือกันกับกบกับเขียดนั่นล่ะ ที่แรกผมก็บ่เคยกินดอกหน้าว่าอ่อมลองเบิ่งนี่โอ้สุดยอดเด้ว่าซั่นก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งเป็นหยังลูกโดด
ตักถึกลูกโดด <laughs>
<laughs> กัดเด้อลูกโดดเด้อเพชรที่มัน
โอ้
<laughs> อันนี้เฮาเอามาออมประมาณห้าหกตัวครับได้กินสองคาบยังเหลืออยู่นะครับเนาะนี่บ่ทันหมดที่เหลือก็ห้องแอบแอบอยู่ <laughs> เอาไว้ถ้าต้มเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนวอื่นครับ อึ่งหล่ารอบสุดท้ายโอ้ปีนี้รู้สึกว่าดีอยู่ได้ได้กินอึ่งสี่รอบเนาะน้องแพรวเนาะ
จ้า
แต่ว่าอึ่งหล่านี่มันก็จะออกทุกปีแหละครับออกอยู่สระหลังบ้านนานี่เนาะคันบ่มีน้ำแกงมาคักๆนี่บ่ได้กินครับกลัวน้ำจะไหลลงสาได้ <laughs> พอดีฝนมันแห้งน้ำก็เลยลงสระพอได้เก็บพอได้กินอยู่ครับไปบ่ทันเพิ่นดอก <laughs> เพิ่นว่าช่วงตีหนึ่งอ่ะมีคนมาเอาอยู่ว่าซั่นผู้อยู่ใกล้ก็บ่ลุก <laughs> มันมาเอามือต่อมา <laughs> อายุมันฮ้อง
บ่เป็นหยังดอก เราได้กินอยู่
อืมก็ยังได้กินอยู่เพิ่นเอาไปบ่เบิดก็ยังหลายอยู่ครับหญ้าเนาะเวลาเฮาลงไปมันก็ตื่นหนีลี้บัดนี้ว่าจะจับได้อืมความจริงก็หลายแต่ว่าเอาส่ำนี้ล่ะเฮาแต่ส่ำนี้ก็ยังเป็นโลแล้ว
อืม เนาะ เอามาส่ำนี้เราก็ได้กินหลายเติบเดะ
อืมโอ้ยฝูงบินต่ำก็ได้
ต้มอัดแช่ช่องฟรีซไว้จ้า
แม่น
ไว้ได้กินยามเราอยาก
แม่นยามเรานึกอยากเราก็เอาออกมาต้ม
แม่น
ผัดก็ได้เดะครับผมจะลองผัดอยู่ดอกผมก็บ่เคยผัดจักเที่ยเนาะน้องแพรวเนาะเดี๋ยวเราเอาไปผัดลองเบิ่ง
ผัดกะเพรา
แม่นผัดกะเพราอึ่งความจริงมันก็เฮ็ดได้เบิดซุอย่างแหละครับก็คล้ายๆกับกบกับเขียดนั่นล่ะเพียงแต่ว่าเราจะเฮ็ดเนาะครับเฮ็ดลองเบิ่งแซ่บแน่นอนแหละของอยู่ของกินของป่าของธรรมชาติปูบินตำด้วยฟ้ากวนครับปูบินตำสดเข้าไปนำกันเนี่ยนี่ครับใส่ลูกโดดลงไปแล้วเพียว่าเจอลูกโดดเข้าไปเที่ยนึงว่าซั่นน้ำตาแตกเลย
เฮ็ดได้เบิดซุอย่าง จวดเลย
<laughs> ตัวเล่นวะ
แม่น
หอมผักอีเลือด
แซ่บ
อืมอืม <coughs> จวดเรือมันดีพร้อมครับน้ำออกเหลืองๆเนี่ยมันมันอึ่งนี่อื้อหือ อืมแซ่บแซ่บจะเล่นอาหารอีกแล้ว
อืมแหล่มาเหมือนมาอีกแล้วพี่
อืมตกแน่นอน เป็นเอาเอาอยู่ อืม ของแล้ว
<laughs>
<laughs>
ห้องไว้คืนหมดมื้อ
เพื่อนเขาหูว่าฝนจะตกเนี่ยแหละครับ เขาก็เลยฮ้อง แลเอ็นเอ็นครับ อ้อมข้างอ้อมเอว มืดตึ๊บ พูดอะ อ๋อ ฝนใหญ่แน่นอน เอาแห้ง <laughs> เอามื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขออนุญาตกินข้าวกันครับ ขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า